สวัสดีครับ
ไอ้ไว้สวัสดีครับอ้าวพี่เมื่อวานเพิ่งซื้อคอมไปนี่
สวัสดีครับผม ผมได้ยินมาว่า Advice ขายมือถือด้วย วันนี้ก็เลยจะมาซื้อมือถือให้แม่ครับผม
เฮ้ย โอ้ยตบมือเลยลูกดีเด่นลูกกตัญญู เฮ้ยเป็น
ก่อนแป๊บนึง
เดี๋ยวกัน
โอ๊ยโทรศัพท์เข้า
เอาเอา
ขอรับก่อน ขอรับก่อน
เอาเอาโอเคโอเค
ฮัลโหลสวัสดีครับ ครับผม
ครับผม จากไหนครับเนี่ย
อดิศรสมานจาก Advice ฝ่ายบัญชีนะครับผม
Advice ฝ่ายบัญชี มีมี Advice ฝ่ายบัญชีเนี่ยพี่
มีมีมี
อ๋อ
คุยลองคุยดูก่อน
ครับผม
อ่าครับคุณลูกค้า พอดีว่าเราอยากให้คุณลูกค้าครับช่วยอ่า add ไลน์มาที่เบอร์นี้หน่อยครับ
add ไลน์เหรอครับ ไลน์อะไรครับ
ใช่ครับเป็น Advice ฝ่ายบัญชีครับผม
Advice ฝ่ายบัญชีอีกแล้ว มีไลน์ Advice ฝ่ายบัญชีไหมครับที่นี่
ปกติเขาไม่คุยกับลูกค้า
พี่ครับเขาบอกว่าเนี่ยผมอยู่ไลน์ Advice เลยพี่ตลกแล้ว ตอนนี้ผมอยู่หน้าไลน์ Advice เนี่ยเขาบอกว่าไม่มีนะไลน์แอดเอ่อ Advice ฝ่ายบัญชีอ่ะ
อืมมีสิครับ นี่แหละครับผมนี่แหละครับเป็นฝ่ายบัญชีจาก Advice ครับผมรบกวน add หน่อยนะครับ
อ๋อลองลอง add ดูก่อนอ่ะได้เดี๋ยวผมลองลอง add ดู โอเคครับผม
ฮัลโหล
บอก add ไลน์ Advice ฝ่ายบัญชี
ไม่ต้อง add ครับไม่ต้อง add
เนี่ยเขาส่งมาบอกว่าอ๋อ ได้รับอะไรเนี่ย เอ้า
เอาเอาไปเอา
โทรมาอีกแล้ว
เอาเอา ต้องยังไงต่อ
พี่ยังไม่จบกับผมอะผม add ให้แล้วไง
อย่าเพิ่งวางสิครับกรณีนี้เราจะเรียกคืนสินค้านะครับผม
อ๋อเรียกคืนเหรอครับ แล้วผมต้องโอนเงินให้พี่ด้วย
ครับผมเรียนแจ้งลูกค้าอย่างนี้ครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ไปให้ลูกค้า <coughs> ส่งลิงก์ไปให้ลูกค้านะครับ ครับ เดี๋ยวลูกค้าทำการโหลดแอปนะครับเดี๋ยวผมส่งไปปุ๊บลูกค้ากดที่ลิงก์แล้วก็โหลดแอปได้เลย
ให้กดลิงก์นี้ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดอะไรพี่บ้าเดี๋ยวนี้เขาไม่ให้กดลิงก์มั่วซั่วนะพี่พี่หลอกผมปะเนี่ยเป็นปะเนี่ย อ๋อกดลิงก์กดลิงก์เขาให้กดลิงก์ด้วยครับ
บ้านะ ฮะ
ให้กดลิงก์
กดลิงก์ทำอะไรครับ
น่าจะโหลดแอปเลยอย่าง
เฮ้ยแอป Advice อะมีแต่ว่ากดใน
มีแอปไหมครับ มีเหรอครับ
store อย่างเดียว
ก็คือโหลดผ่านลิงก์ไม่ได้เลย
ไม่ได้ไม่มีไม่มี
โอ้ยอันตรายอย่างเงี้ย
แปลกแล้วอย่างเงี้ย
แปลกๆเลยครับพี่พนักงาน Advice เขาบอกว่าไม่ไม่ดีนะครับอย่างนี้แล้วผมจะไว้ใจพี่ได้ยังไงนะ
ฟังฝ่ายบัญชีสิครับ
เฮ้ยพี่จะบ้าเหรอให้ผมกดอะไรเรื่อยเปื่อยนี่เขาก็บอกผมอยู่ว่าไม่ให้กด
ครับลูกค้าต้องโหลดนะครับ
กดดูก่อนเหรอ ไม่กดพี่ไม่กด
ไม่โหลด
อะไรครับ
อ่าถ้างั้น ขอข้อมูลส่วนตัวได้ไหมครับ
อยากรู้ข้อมูลส่วนตัวด้วย
ชื่อที่อยู่นามสกุลใบเกิดใบทุกอย่างข้อมูลทุกอย่างครับอยากรู้หมดชื่อพ่อชื่อแม่
ก็ผมไม่กดแล้วพี่ก็จะเอาข้อมูลส่วนตัวผมอีก
ขอครับอันนี้ต้องขอครับ
เขาจะเอาข้อมูลส่วนตัวพี่
เขาบอกไหมเอาไปทำอะไร
ไม่รู้เหมือนกันเขาบอกว่า
ถ้าปกติ Advice ไม่ขอนะปกติจะเอาตอนซื้อขายกันครับ
อืม ไม่ให้ ไม่ให้ครับ <laughs> พี่มิตรปะเนี่ยครับพี่มิตรหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ
ใช่หรือเปล่า
ผม อดิศรสมานครับไม่ใช่ไม่ได้มิตรอะไรสักอย่างครับ
พี่มิตรใช่ไหม มิตรอันนี้พี่ว่ามิมิตรปะมิตร
มิตรครับ
มิตรชัวร์
ผมเนี่ยมิตรนะ
เป็นมิตร
มิตรภาพ
เออ แล้วอันนี้มิตรอะไรฮะ
มิตรจี้
<laughs> แล้วมิตรจี้หรือเปล่าเนี่ย
ใช่ก็ได้ครับมิตรครับ
พี่บอก
มิจฉาชีพครับ
มิจฉาชีพ
เอออุ้ย
พี่ก็ยอมรับผมตั้งแต่ต้นแล้วจบแล้วเดี๋ยวผมซื้อมือถือให้แม่ก่อนแค่นี้แหละปะโถเอ้ยอย่างนี้ทำไงดีวะพี่
โธ่ ทำไงดีต้องอย่างนี้เลยครับเตือนภัยมิจฉาชีพแอบอ้างเป็นแอดไวซ์ไม่กดลิงก์แปลกปลอมไม่โหลดแอปผ่านลิงก์และที่สำคัญห้ามให้ข้อมูลส่วนตัวใดๆทั้งสิ้นหากพบเจอพฤติกรรมแบบนี้โปรดโทร
เออ
หนึ่งสี่เก้าหนึ่ง หรือแอดไลน์ แอด AdviceClub เท่านี้ครับคุณก็จะรอดพ้นปลอดภัยแน่นอนครับ